นี้มาพบกับผมนะครับช่อง Bas Fam Car วันนี้มาเจอกันในรอบดึกนะครับรถตกแต่งให้ทุกคนดูวันนี้ชมกันเลยครับว่าคันนี้เราจะมาดูรถอะไรกัน ที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนผู้ชมทุกท่าน คันนี้ก็คือ XLS นะครับตกแต่งด้วยชุด Raptor มาพร้อมกับยางแนวออฟโรดแบบนี้ใหญ่ ๆ เลยนะครับนะครับ กระจังหน้านะครับ FORD ตัวนี้มีไฟ สาม จุดด้วยเห็นไหมนี่ฮะ อ่าไฟตัวเนี้ย คือทุกคนสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือจะเป็นสีขาวนะมีแค่สองสีไม่มีเขียวไม่มีฟ้านะอ่า กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าหนึ่งต่อหนึ่งของ Raptor นะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลก็ตามเบนซินก็ตามนะครับใช้กระจังหน้าแบบนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือเป็นการเอาชุดแต่งมาใส่ในตัว XLS นั่นเองนะครับ และกันชนด้านล่างนะครับก็มีการเปลี่ยนเป็นกันชนของ Raptor เหมือนกันนะครับชุดนี้คือได้รับความนิยมมากนะครับอ่าตอนนี้จะไม่ค่อยยกกันละจะมาเป็นทรงนี้กันแล้วนะอ่าเนี่ยเนี่ยดูดู fitment เขาดีนะลองดูดิ ไฟหน้าของเขานะครับก็ยังเป็นไฟตัว C Daytime Running Light นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมถ้าคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูนะว่าคันที่ ผลิต สองพันยี่สิบสี่ และมีมาตรฐาน Euro Five นะครับจะเป็นยังไงโดนตัดอะไรออกไปนะครับมาดูคันนี้กันก่อน ต่อมามาดูคิ้วล้อนะครับหกนิ้วแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครอบปึ๊กไปกับกันชนด้านหน้าคือเข้าทรงกันเลยนะครับเป็นชุดของ Raptor นั่นเองนะครับ เห็นปะผมไล่ให้ดูนะ และสเปคยางที่ให้มานะครับก็จะเป็นสเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะอ่ามันเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบที่เราไม่ได้ยกนะครับอ่ามันจะดูแบบ สูงพอดีนะจริงๆแล้วอ่ะผมว่ารถ Ford อ่ะ คือความสูงของเขาอ่ะได้แล้วแหละแต่ถ้ายกสูงขึ้นไปอีกอ่ะก็แล้วแต่ลูกค้าชอบแต่ถ้าส่วนตัวผมว่าอย่างเงี้ยเออดูดีนะ แล้วแต่คนชอบด้วยแหละเรื่องแบบนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังเฉยๆนะครับมาคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสี่ร้อยห้าแรงบิดนิวตันเมตรนะครับ เป็นสีขาวนะครับรหัสสีเรียกว่า Arctic White อ่านี่สี Arctic White นะมีขาวมุกกับ Arctic White นะแยกแยะหน่อยนะให้ออกนะครับเออเดี๋ยวจะปนกันนะอ่ะเรามาดูตรงนี้ต่อ หูกระจกของเขารถเป็นสีอะไรหูกระจกเป็นสีนั้นเลยนะครับเออสวยคันนี้เป็นสีขาวหูกระจกก็จะเป็นสีขาวนะครับ และมีกันรอยเล็บมาให้ด้วยนี่เป็นไง เนี่ย เวลาเปิดอะ เล็บมันจะแบบคุณผู้หญิงเนาะบางทีเราก็ห่วงรถนะเนาะ ติดให้ลูกค้าไปนะครับ ส่วนมากช่วงนี้แปลกเนาะ ไม่ค่อยใส่คิ้วกันสาดกันนะครับ เออ ผมก็ว่ามันก็เท่ไปอีกแบบนึงนะ แล้วแต่คนชอบนะฮะ คันนี้ภายในนะครับก็เป็นเบาะพรีเมียมของ XLS นั่นเองครับ นี่แบบนี้เลย น้ำไหลนะอย่างนี้โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าสาดน้ำเข้ามานะ เปียกเหมือนกันนะครับผม <laughs> หยอกเล่น มาดูครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-part นะครับ ช่วยผ่อนแรงขณะการขับขี่ ความเร็วต่ำเบาให้ ความเร็วสูงหนักให้ และช่วยประคองในเลน เวลาคุณเขาเรียกว่าอะไรอะ ยูเทิร์นอะเออไม่ต้องดึงเยอะ แค่สไลด์เบาๆเขาก็ยูเทิร์นให้ได้แล้วนะครับ และระบบเฟือง e เอ่อ e-part ที่ผมบอก ก็จะช่วยประคองขณะเวลารถสมมติรถตะแคงเนี่ยคุณต้องดึงพวงมาลัยมาหนักมาก แต่ตัวนั้นจะช่วยผ่อนแรงคุณในการจับพวงมาลัยและเบาขึ้นมากๆนะครับ และคันนี้ก็ยังเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ และมีโหมดการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับ และคันนี้นะครับก็ยังมีหน้าจอ Sync โฟร์ เอ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายอีกด้วยโหให้มาจัดเต็มจริง คอนโซลก็เป็นสีเทาแลมโบด้วยนะ อืม ไฟหน้าก็เป็นออโต้นะครับคันนี้สุดยอดไปเลยนะฮะ แล้วมาดูนะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งครับสติ๊กเกอร์อ่าเนี่ยทุกคนเห็นเลย สติ๊กเกอร์อันนี้นะครับก็คือลูกค้าสามารถ request ได้ อยากได้ลายอะไร อยากได้แบบไหน แต่อันนี้เป็นลายคล้ายๆภูเขาเนาะแล้วก็มีคำว่า Ranger ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับอ่า เฮ้ย XLS มีบันไดหลังให้อ่าอย่าอย่าว่านะ XLS เขามีให้นะ อ่า ไฟท้ายนะครับเป็นไฟแบบ ไนโตรเจนโครมแบบนี้นะครับ แล้วก็ครอบฝาท้าย FORD แบบนี้นะ แต่ไม่มีไฟ สาม จุดมาข้างหน้านะ เออ เป็นที่ครอบฝาท้ายของ FORD นะครับ และ XLS จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย เห็นไหมครับ กันชนท้ายด้านล่าง เขาเรียกว่าอะไรกันชนท้าย เออนะกันชนท้าย ก็เป็นสีขาวแบบเดียวกับตัวรถด้วยนะ ดูดิ สวยมาก อืม อันนี้รถลูกค้าส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ XLS นะครับ ตัวนี้ XLS ตัวนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบสนใจรถ Ford ทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมโทรหา Bas fam car นะครับ อยู่ที่ Ford พระประแดงนะครับผมผมชื่อบาสนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ